โมเมนต์สุดแฮปปี้เบิร์ธเดย์ลูกสาว ทำหน้าที่พ่อหนุ่มกะลาเผยโมเมนต์สุดซึ้งแฮปปี้เบิร์ธเดย์ให้กับลูกสาวตัวน้อย แม้ชีวิตที่ผ่านมาของนักร้อง หล่อฟล็อกนั้นที่หนุ่มกะลาที่ออกเจอแต่มรสุมดราม่าเรื่องครอบครัวแบบเต็มๆ แต่ถึงแม้ในฐานะของสามีหนุ่มกะลานั้นอาจจะร้องไห้ไปบ้างตามที่ข่าวที่ได้รับทราบกันว่า แต่หากพูดถึงในฐานะคุณพ่อของลูกสาวตัวที่ไม่เคยขาดบกพร่องเลยครับพร้อมกับยังดูแลน้องนินและลูกสาวตัวน้อยของเขาอย่างเต็มที่ แต่ล่าสุดมีวันคล้ายวันเกิดของลูกสาว และป๊าป๊าหนุ่มกะลานั้นหอบเค้กไปทำเซอร์ไพรส์แต่เผยโมเมนต์สุดซึ้งแต่ในระหว่างคุณพ่อคุณแม่ และพร้อมกับแคปชั่นแต่มีแค่เธอก็พอไม่ต้องมีของขวัญใดๆ แต่ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ